พูดถึงเรื่องประสบการณ์พากย์เสียงอนิเมะครั้งแรกของพวกเรา
ว้าว
ยังจำได้ไหมว่าเรื่องแรกของตัวเองเป็นเรื่องไหนเริ่มจากโซน่าก่อนก็ได้มา
ของผมก็เป็น อิจูนาโนะอาลีนครับ
โอ้ อ่าฮะ
อืม
เรื่องเดียวกันกับเราเลย
ใช่ใช่ ใช
ครั้งแรกใน่ชีวิตแบบ for the first time in forever
จริงเหรอครั้งแรกเลยเหรอ
ใช่ นี่ครั้งแรกเลยเราไม่เคยพากที่ไหนมาเลยย่ะ
อืม
เรื่องแรกของเราคือเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพครับผม
โอ้
โอ้
เป็นไงเป็นไงแบบครั้งแรกความรู้สึกที่เราแบบได้ไปพากย์ครั้งแรก
มันผ่านไปไวมากทุกอย่างมันผ่านไปเร็วมากเรากลัว
มีอาการเขาเรียกอะไรนะช็อตใหม่นะแบบเขินไม่อะไรเงี้ยคือครั้งแรกที่เราไปอัดเพลงใช่ไหมมันมีคนข้างหลังนี่แหละเขาพูดว่าเนี่ยตอนซ้อมอ่ะนายก็จะแบบโปรเลย
<laughs>
แต่พอนายไปอยู่หน้าไมค์อ่ะนายก็จะแบบ
โอ้ยเนี่ยนี่มันมาไม่นี่นะ
มันคือความสิงสนามซ้อมมันสมมติเราจะพูดคำว่าแบบว่าแบบ
Welcome นะคนเก่ง
หวัดดีนะ
เอ๊ะ
หวัดดีนะอะไรเงี้ยเออซ้อมหวัดดีนะเออได้ละได้ละได้ละพอเข้า
อ่ะ หวัดดีนะ
เอ๊ะ
ไมค์หน้าอยู่ไหมหวัดดีนะ
หวัดดีนะ
แล้วก็กลับมาซ้อมหวัดดีนะเออมันก็ได้นี่หว่าหวัดดีนะ อ่ะเข้าไมค์เข้าไมค์หวัดดีนะ
<laughs> โอ้ย
มันเป็นอะไรเยอะอะไรเยอะ
ไม่ตัวร้าย
จริง
อืมของพวกคุณนี่คือไปแบบที่สตูดิโอเลยปะ
ของเราไม่ได้ไปสตู
อืมอืม
ตอนนั้นไป
อืม
อยู่ครั้งหนึ่งครับผมจะเล่าให้ฟังว่าผมอะ
ได้
อืม
ดื้อเว้ย <laughs> ตอนที่ไปที่สตูใช่ไหมเขาจะมีห้องอัดเสียง
ครับยังไงครับ
อ่าฮ
แล้วก็จะ
อ่า
ะ
มีไมค์กับจอให้ดู
อย่า
แบบว่าอนิเมะมันถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยพอ
อืม
อ่าฮะ
เข้าไปในห้องแล้วผมก็พากไปเรื่อยๆพากไปเรื่อยๆ
แย่
อ่ะ
แล้วก็จะมีพี่ผู้กำกับเขาคอยไกด์อยู่ว่าเออเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเห็นไหมว่าปากตัวละครเขาขยับยังไม่เสร็จหนูยืดไปหน่อยอะไรอย่างงี้แล้วโซน่าก็
อ่ะ
อ๋อเออเออเออ
แบบ โซน่าก็
มันงับปากไม่ทันน่ะ
ไหนอ่ะ ไหนนะแบบ ไหนนะจนกระทั่งโซน่าก็ไม่เป็นไรลองยืดทั้งที่ตัวเองก็ยังไม่รู้ว่าไหนนะนั่นแหละ
อ่ะ
เออ แล้วเราได้ไหมเราได้ไหม
แล้วมันเป็นไงอ่ะ
ใช่แล้วพี่เขาบอกอ๋อโอเคได้แล้วโซน่า โอเคพอถึงประมาณแบบบทหน้าสุดท้ายอ่ะ
เก่งมากสบายใจ
อ่ะฮะ
โซน่าก็ได้แต่นึกในใจว่าเขาไปดูภาพกันมาจากตรงไหนนะ
อ่าฮะ
แล้วก็ลองกดเปิดจอดู
อ๋อก็คือยังไม่ได้เปิดแต่แรก
ใช่
อะไรนะ ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนคุณอยู่ที่เดิมใช่ไหมเดี๋ยวผมนั่งแก๊ปไปบีบคอคุณ ไม่เป็นไรนะทุกคนเดี๋ยวโซน่าก็โตแล้วนะคะ เดี๋ยวก็โตแล้วนะคะ